สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิติกรหลังไมค์พอดแคสต์รายการที่จะพาทุกคนไปหาคำตอบในแวดวงกฎหมายกันครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง โทษที่จะลงแก่จำเลยผู้กระทำความผิดทางอาญา ในประเทศไทยนะครับ ขอเท้าความไปถึงระบบกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษร ซึ่งประเทศไทยเนี่ยใช้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ในส่วนของอัตราโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดทางอาญากฎหมายก็ได้กำหนดโทษไว้อย่างชัดเจน ว่ามีโทษอะไรบ้างที่จะสามารถนำมาลงแก่ผู้กระทำความผิดได้ ดังนั้นหากเป็นโทษที่กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ก็จะไม่สามารถนำมาลงแก่ผู้กระทำความผิดทางอาญาได้เลย ในโทษทางอาญานะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สิบแปด เนี่ย ก็จะประกอบด้วยการประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ และริบทรัพย์สิน จะสังเกตได้ว่าโทษตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สิบแปด ที่ผมกล่าวนั้นเนี่ย จะเรียงตามความร้ายแรงของโทษ เนื่องจากต้องการให้ทราบว่าโทษประเภทไหนมีสถานหนักที่สุดและเบาที่สุดนั่นเอง เรามาค่อยๆทำความรู้จักอัตราโทษในแต่ละประเภทไปนะครับ ในโทษประหารชีวิตนั้นนะครับ เราอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์ ประวัติศาสตร์ เช่น พันท้ายนรสิงห์หรือ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรที่ก็จะมีคำกล่าวว่า ฟันคอริบเลือน อะไรประมาณนี้นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้วิธีการตัดหัว อาจจะเป็นการตัดหัวเสียบประจานนะครับ แล้วต่อมาก็มีการเปลี่ยนมาเป็นการยิงเป้า โดยใช้อาวุธปืน ยิงให้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงและน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่ในภายหลังประเทศไทยก็ได้มีการแก้ไขวิธีการประหารชีวิต เป็นแบบใหม่ เพื่อให้ผู้ถูกลงโทษได้รับความทรมานน้อยที่สุด นั่นก็คือการฉีดยาให้ตาย หลังจากนั้นก็จะเก็บศพของผู้ถูกประหารไว้ในเรือนจำ จำนวน สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าผู้ที่ถูกลงโทษนั้นเสียชีวิตแน่นอน ก่อนที่จะส่งมอบศพให้กับญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป ในส่วนของโทษจำคุก เป็นโทษที่ถือว่ามีความน่ากลัวเป็นสถานรองลงมา จากโทษประหารชีวิต ซึ่งหากผู้ใดต้องโทษให้จำคุกแล้วเนี่ยจะต้องถูกส่งตัวไปที่เรือนจำภายในเขตอำนาจศาลจนกว่าจะพ้นโทษตามความพิพากษาจึงจะได้รับการปล่อยตัวมา โทษกักขังเนี่ยเป็นโทษที่เชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้ยินกันนักนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีการกำหนดให้เป็นโทษหลักที่จะบัญญัติไว้ในความผิดฐานใดฐานหนึ่งโดยเฉพาะ แต่มักจะเป็นโทษทางเลือก เช่น ในกรณีที่จำเลย ต้องโทษปรับ หากปรากฏว่าจำเลยไม่ชำระค่าปรับตามที่ศาลกำหนด กฎหมายก็จะให้นำตัวจำเลยไปกักขังไว้แทนค่าปรับในอัตราวันละ สามร้อย บาท จนกว่าจะครบค่าปรับ ทั้งนี้ต้องไม่เกินหนึ่งปี นะครับหรือกรณีที่เกินหนึ่งปีได้ต้องไม่เกินสองปีแต่ต้องเป็นกรณีที่ศาลกำหนดไว้ว่าให้กักขังได้ไม่เกินสองปีนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นอัตราโทษที่ถือว่าเป็นโทษยอดฮิต ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ฟังหลายๆคนอาจจะ เคยต้องโทษนี้มาก่อนนั่นก็คือโทษปรับ ซึ่งอัตราโทษนี้มีไว้เพื่อลงโทษทางการเงิน นับว่าเป็นโทษสถานเบาอย่างหนึ่งเนื่องจากไม่ได้ กระทำการใดๆอันเป็นการจำกัดเสรีภาพเหมือนกับโทษทั้งสามสถานก่อนหน้านี้โดยทั่วไปแล้วเราก็จะถูกปรับกันอยู่ประจำนะครับสำหรับผู้ที่ ฝ่าฝืนกฎจราจร ขับรถเร็วนะครับก็จะได้รับโทษนี้กันอยู่แล้วซึ่ง อัตราโทษปรับเนี่ย กฎหมายกำหนดให้สามารถเปรียบเทียบปรับได้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนโดยที่ไม่ต้องไปปรับที่ศาลนะครับอัตราโทษต่อมาเป็นอัตราโทษที่ถือว่าเป็นโทษที่เบาที่สุดในโทษทั้งห้าสถาน ของกฎหมายอาญาในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือการริบทรัพย์สินบางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมการริบทรัพย์สินเนี่ย ถึงเป็นโทษสถานเบากว่าการปรับเหตุผลก็เพราะว่าการริบทรัพย์สินนั้นจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่เป็นทรัพย์สินที่ เข้าหลักเกณฑ์ คือ ทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิด ทรัพย์สินที่มีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิด ทรัพย์สินซึ่งได้มาโดยการกระทำความผิดเพราะเหตุผลสามอย่างนี้ การริบทรัพย์สินจึงไม่ได้กระทบกระเทือนถึงสถานะทางการเงินของผู้ถูกลงโทษมากนักสาเหตุเนื่องจากทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินที่ไม่ควรได้รับมาแล้วแต่แรกนั่นเองนะครับทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี้ก็คือโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดในทางอาญา แต่อาจจะมีโทษบางอย่างที่เราอาจได้เคยได้ยินจากจากข่าวอะไรพวกนี้ เช่นการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นต้นนะครับซึ่งการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยมองเผินๆอาจจะเหมือนการลงโทษทางอาญา แต่การตัดสิทธิ์ดังกล่าวเป็นเพียงการลงโทษผู้ที่กระทำความผิดในทางการเมืองเท่านั้น ไม่ถือว่าเป็นการลงโทษในทางอาญาแต่อย่างใดครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้นิติกรหลังไมค์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ